ก็เกิดจากการทำวิวาหนามเสร็จแล้วแหละพี่แบบรู้สึกว่าอยากทำซีรีส์ต่อ แล้วก็คิดถึงบรรยากาศตอนทำแบบแปลรักที่ตอนทำกิ้นเพียว่าแบบเราได้เจอเด็กใหม่ๆ fresh แล้วก็แบบค้นหาเด็กที่มีเสน่ห์อะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย การทำซีรีส์เรื่องนึงแล้วก็ขึ้นจากเด็ก แบบเราค่อยๆทำบทค่อยๆทำคอนเทนต์อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็มันเป็นเราอะไรเงี้ยว่าเราแบบเราชอบทำคอนเทนต์แบบนี้ก็เลยเริ่มหาจากเด็กๆอะครับแล้วก็ไปเจอสี่คนนี้ใช่ครับแล้วก็เลยแบบค่อยๆพัฒนามาเป็นบทเรื่อง GELBOYS เลย
เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงฮะมันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงฮะที่ตั้งแต่บอสเคยทำมา
คือบอกว่าจริงๆทุกคอนเทนต์บอสอะบอสค่อนข้างทำเรื่องที่แบบดูเข้มข้นเนาะดูแบบเรื่องที่แล้วก็ดูตึงเครียดนิดนึงอยากลองจับทางน่ารักดูบ้างจับอะไรที่มันดูแบบมีสีสันฉูดฉาดน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าเด็กยุคนี้มันมีอะไรน่าสนใจเยอะก็เลยอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวัยรุ่นยุคนี้เลยครับจะเป็นความรักความสัมพันธ์ culture ทุกอย่างที่เกิดเกี่ยวกับเด็กยุคนี้หมดเลยโดยเฉพาะแบบการทำเล็บเจลที่เดี๋ยวนี้คือแบบเพศไหนใครก็ทำได้อะไรเงี้ยคิดว่าจะพยายามทำให้มันเป็น culture ใหม่ๆของเด็กวัยรุ่นเลย
แต่บอกขึ้นชื่อว่าบอสแล้วเนี่ยทุกคนคาดหวังว่ามันจะต้องไม่ได้เหมือนแน่นอนเลยกดดันไหมบอส
กดดัน แต่ว่า ชอบคือบอสชอบเห็น เด็ก ทำแล้วแบบมีเสน่ห์เลยครับตั้งแต่แบบสมัยก่อนคือเราเห็นสกายแล้วเราก็แบบโอ้สกายมีเสน่ห์เราอยากจะแบบทำบทอะไรบางอย่างให้ดีพอเราเจอบิวกิ้นพีพีเราก็แบบ เฮ้ยน้องมีเคมีแบบนี้เราอยากเขียนบทซึ่งคราวนี้พอมาเจอสี่คนนี้รู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นรสชาติอะไรที่คุ้นเคยที่บอสทำแหละเป็นซีรีส์วัยรุ่นสนุกสนานแต่ว่าคิดว่าเคมีสี่คนนี้เป็นเคมีใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วก็ใครคู่ใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูในหนัง
ตอนนี้ยังไม่สรุปเลยว่าใครคู่ใครอะไรไงบอส
รอดูในเรื่อง
งั้นต้องขออนุญาตบอสเนี่ยให้แนะนำน้องๆหน่อยฮะทั้งสี่คนแต่ละใครใครยังไงบ้างอะไร
ได้ครับก็
เริ่มที่แรก
อันนี้คนแรกครับอันนี้น้องพีเจเป็นน้องของเจเลอร์ครับ
อ่า เอา
ครับแล้วก็อันนี้น้องเลออนครับเป็นลูกครึ่งเยอรมันครับแล้วก็อันนี้น้องนิวน้องนิวนี่คือเคยเล่นแปลรักกับบอสมาก่อนแล้วก็เจอกันตอนที่อยู่นาดาวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนนี้คือน้องไปครับน้องไปมนภูมิก็คือเป็นเด็กกามิกาเซ่ก็มาก่อน
อ่า
ประมาณนี้ครับ
บอสเห็นอะไรเคมีในสี่คนนี้ถึงกับชวนมาร่วมโปรเจกต์นี้
คือเริ่มจากคอนเทนต์ด้วยอ่ะพี่เหมือนตัวคอนเทนต์อ่ะพอมันว่าด้วยเด็กวัยรุ่นยุคนี้มากๆว่าแบบเฮ้ยเด็กยุคนี้ มันจีบกันหรือว่ามันมีความรักกันไม่เหมือนยุคก่อนอย่างตอนที่บอสทำฮอร์โมนอ่ะมันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่ว่าเด็กยุคนี้คือมันไม่เหมือนแบบนั้นแล้วอ่ะซึ่งบอสรู้สึกว่าสี่คนนี้คือ represent เด็กยุคใหม่ มีความ in trend มีความ trendy มีความแฟชั่นแล้วก็มี attitude ใหม่ๆรู้สึกว่าแบบเป็นตัวสี่คนนี้เป็นตัวแทนของเด็กยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเป็นรสชาติใหม่ๆนะที่จะได้เห็นกัน
ให้น้องๆพูดหน่อยนะครับบอส
เลย
เป็นไงบ้างกับการมาได้มามีโอกาสได้มาร่วมงานกับผู้กำกับมือหนึ่งของประเทศไทยอย่างนี้
ก็จริงๆอยากร่วมงานกับพี่บอสมานานแล้วครับพอมีโอกาสก็ รู้สึกว่า ตอนระหว่างถ่ายเราทำอย่างเต็มที่ครับก็รู้สึกว่าตอนนี้แบบโอเคเลยอยากให้ผลงานปล่อยแล้วครับ
เลยอ่ะ
วันนี้ได้ไหมภาษาไทยได้ไหม็
ก
พูดได้
ได้
ในฐานะที่ทำงานด้านการแสดงเป็นครั้งแรกก็คือโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกับทุกอย่างรู้สึกว่า ค้นพบความสุขอย่างหนึ่งแล้วก็ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเราด้วยความที่เป็นพี่บอสซึ่งผมก็เคยดูแปลรักฉันมาแล้วก็ล่าสุดวิมานหนามอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเราโชคดีมากที่ได้ทำงานกับพี่บอสครับผม
ครับ ก็จริงๆก็เคย ผ่านมือพี่บอสมาบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรียกว่าได้ทำงานกับพี่บอสเต็มตัวเลยแล้วก็ ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ทำงานร่วมกับพี่
ครับก็เป็นเกียรติมากครับผมที่ได้ทำงานพี่บอสครับ ใส่ใจรายละเอียดด้วยแล้วก็ อารมณ์มากๆการทำงานที่แบบสนุกมากก็ได้เรียนรู้อะไรจากพี่บอสเยอะมาก
จะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงบอสสำหรับโปรเจกต์นี้
ครับก็ กุมภาปีหน้า คิดว่าเดี๋ยวสักหลังจากเปิดปีใหม่มาปุ๊บอ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆเริ่มโปรโมทแล้วก็ค่อยๆเห็นแล้วว่าหน้าตาของซีรีส์เรื่องนี้มีเนื้อหายังไง มีรสชาติแบบไหน กุมภาได้เจอกัน
แสดงว่าถ่ายทำเสร็จแล้วเหรอบอส
เรียบร้อยแล้วครับเพิ่งปิดกล้องไปเลยเพิ่งถ่ายทำเสร็จก็ทั้งเรื่อง 80% ก็คือถ่ายที่สยามสแควร์เลยครับเราจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ visual ใหม่ๆในสยามสแควร์ครับเดี๋ยวรอติดตาม ขอบคุณครับ
ครับ